เรามาอาธิษฐานด้วยกันนะพูดภาษาแปลกๆดีกว่าอยู่ว่างๆ <c oughs> รีบทำคะแนน Hurra mamma targateshina manda la begata begata argabekatra disca della begata la mamma targateshika desikatesikatesikata la begata la boa hurra papa targateshina della mamma andala begata targateshika begata la begata rugateshika della boa hurra begata la begata begata

ce l'ha stata la pagata ha rapagato rapagato regamos con un poco roba per tenes mica che te ne dice che te le pigato le bichete regato mamma regato adesso che dice che dice che te le pigata हंदले मेगे देसग तले मे तेलेगर बग दुर्ग दिश देशले तुर्ग दिश दुर्ग देश देशभिग दिल बग दुर्ग पोर्रग दुर्ग देश देश तेलेग तले बिग दुर्ग दिशा पोर्व दुर्गा देश तेला दुर्ग देश देश देशभिग तलेग दुर्ग दिश देशभिग तला बग दुर्ग दुष्ग द Урабага таргат десега десега талабага талабага таргат десега десега десега

พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชาววันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เรานั้นมีวัน ที่พระองค์นั้นทรงสร้างสําหรับเราเป็นวันใหม่เป็นวันที่ดีพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เรามีพระรับใช้ของพระองค์มาเยี่ยมเยียนเราและให้ความรู้กับเราและให้เวพ,พรพวกเราพระเจ้าด้วยคําสดใหม่พระคําสดใหม่ที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์พระเจ้าสําหรับอาจารย์แบรดอาจารย์จีจี้ที่จะมาเป็นพระพรใในกับเราในวันนี้ขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์นั้นจะให้เราทุกคนนั้นได้รับการเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณและเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นกะเคลื่อน อยู่ในชีวิตของพวกเราและอยู่ท่ามกลางพวกเราและผ่านอาจารย์มาพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้เสียได้ยินเสียงจากพระองค์ที่จะเข้ามาทําให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมให้เรามีความมั่นใจในการดำเนินกับพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นทุกวันเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เรารู้ว่าพระองค์นั้นกําลังเตรียมพวกเราไว้ที่จะเป็นคนงานในยุคสุดท้ายนี้ที่เรานั้นจะรักพระองค์ที่เรานั้นจะเจริญรุ่งเรืองเพื่อพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเพื่ออนา์ จักของพระองค์จะได้ตั้งอยู่ในประเทศไทยและเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เรารู้ว่าทุกสถานการณ์พระองค์กําลังควบคุมและพระองค์นั้นกําลังทําให้การงานของพระองค์นั้นเกิดผลอย่างมากมายขอบคุณพระองค์และเราอธิษฐานพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นทีมนมัสการก็ตามพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะให้การเจิมผ่านลงมาเราขอบคุณพระองค์ที่เรานั้นจะสนิทและติดสนิทกับพระองค์เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่เราทุกคนนั้นจะเป็นน้ําหนึ่งใจเดียวกันขอบคุณพระองค์สำหรับคำพยานต่างๆที่เกิดขึ้น ในวันนี้พระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน